สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANA Sugar Lover นะคะ วันนี้นะคะหนูก็พาน้องนี่น้องซันนี่กับน้องโซดามาเหมือนเดิมนะคะ ลูกน้องสกายกับลูกน้องสไปซ์ น้องเป็นฝาแฝดกันนะนี่ แล้วก็ตอนนี้นะคะ หนูมีอะไรจะมาบอกคือหนูจะต้องเลือกชูการ์นะคะ เอาน้องไปขายสักหนึ่งถึงสองตัวนะคะ ก็คือหนูคิดว่าหนูจะซื้อสายพันธุ์ใหม่มานะคะ มาผสมพันธุ์กันเป็นคู่นะคะหนึ่งคู่ชายหญิง มาผสมพันธุ์กันใหม่จะได้แบบจะได้พันธุ์ดีๆนะคะตอนนี้เรามีชูการ์พันธุ์ normal นะคะ เยอะมากเลยค่ะ เราก็เลยคิดว่าจะต้องเปิดโหวตขายน้องตัวนี้ ไม่ก็น้องตัวนี้ค่ะ น้องโซดาไม่ก็น้องซันนี่อะ
เพื่อจะทำฟาร์มนะคะ
ใช่ค่ะ เพื่อจะทำฟาร์มนะ แบบเพาะเลี้ยงแบบให้มันออกลูกเยอะๆแล้วก็พันธุ์ดีๆหน่อยนะคะ ก็คือหนูคิดไว้ว่าจะซื้อเป็นสีขาวมานะคะหนึ่งคู่ แล้วก็อาจจะให้มันผสมพันธุ์กันก็จะอาจจะแบบมีเป็นสายพันธุ์ดีๆคือแพลตตินัมอะไรประมาณนั้นนะแต่หนูอยากได้พันธุ์ white face มากเลย แต่หนูเสียดายหนูไม่อยากขายน้องไปเลยอะน้องน่ารักเนาะคุณเนาะ
อืม
เดี๋ยวลองให้ทุกคนโหวตดูก็ได้นะคะ ว่าอยากให้หนูซื้อสายพันธุ์ใหม่เป็นสายพันธุ์ไหนดี เจ้าสีขาวหรือเอา white face ดีนะ หรือเอาอันไหนก็ได้นะเดี๋ยวให้ทุกคนลองโหวตกันดูนะคะ อยากได้พันธุ์ไหนที่จะให้หนูซื้อมาหนึ่งคู่
นี่อยากให้ดูใกล้ๆนะน้องซนหนูจะไปอยู่ นี่
อืม
เนี่ยน้องดุกดิกอยู่เลย
นี่จะต้องไปแล้วเหรอ
มันอาจจะมองไม่เห็นนะมันไม่ตะข่ายสีดำ
ก็นะ ดูน้องๆไว้ก็แล้วกันเผื่อว่าคลิปหน้าเราจะไม่ได้เจอน้องแล้วนะเนี่ย
แต่น้องนอนเล่นอยู่
อ่ะ ทักทายพี่ๆกัน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อซันนี่ค่ะ
แล้วตัวในนั้นน่ะ
เป็นแผลแล้วล่ะพี่นา
อะไรอ่ะ
นั่นแหละแผลน่ะ
แล้วตัวในนั้นน่ะ ชื่ออะไร
สวัสดีครับผมชื่อเชียดาครับผม
โหยา
อ่ะฮะถ้าเกิดว่าคลิปหน้าซันนี่จะไม่ได้ เอ่อ ออกช่องแล้วอะซันนี่จะต้องไปแบบ เอ่อ ไปอยู่กับคนอื่นอะทำไงฮะ
นี่นี่ก็จะคิดถึงแม่ของนี่นี่มากเลยนะ แล้วนี่นี่ก็จะคิดถึงทุกคนด้วย
โอ้ยแล้วดาดา
แต่จะไม่ได้คิดอะไรมากเท่าไหร่นะ
ก็ สุดท้ายนี้นะคะ หนูฝากให้ทุกคนโหวตกันดูนะคะ คอมเมนต์มาเลยว่า อยากให้หนูซื้อพันธุ์ใหม่นะคะหนึ่งคู่เป็นสายพันธุ์อะไร สายพันธุ์อะไรก็ได้เลยนะคะ ลองโหวตมาดูด้านล่างคลิปนะคะ คอมเมนต์นะคะ ก็วันนี้นะคะ ขอไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ช่อง ANA Sugar Lover ด้วยนะคะ นี่นี่ดาดาบ๊ายบายกัน บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ